รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สบู่แบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูดีมีออร่า ยอดขายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสามซ่าพาแซ่บ
แม่จ๋ารายการเรารายการอาหารแล้วข้างหลังนี่คือ
ข้างหลังได้เหรอคะข้างหลังนี่ก็คือขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน
โอ้โหแม่
เนื่องจากว่ารายการของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นสาวๆเข้ามาทั้งทีนะ มันก็ต้องมีอะไรแซ่บๆถูกไหม
เสียงแม่เปลี่ยนเหมือนกันนะวันนี้เนาะ
แน่นอนค่ะแม่ก็ต้องแอบบ้างเล็กน้อยนะคะ
แม่ค่ะ
คือเราจะกินอย่างเดียวไม่ได้ เราก็ต้องมีอาหารตามมาให้กินกันบ้าง
แม่เข้าใจแต่ที่เขามาเนี่ย เราจะกินอะไรกับเขาอะแม่
เรากินได้ค่ะ เพราะผู้ชาย
เอาเหรอ
กินได้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยฟังยังไม่ทันจะจบเลยลูกเอออาการออกขนาดนี้นี่ผู้ชายเหล่านี้เนี่ยนะคะเขาไม่ได้แซ่บแค่ตัวอย่างเดียวเขาทำอาหารแซ่บด้วย
อ๋อ นี่เปิดร้านอาหารก็เหรอโอ้ตายตายตาย
เอาละถ้าชนะให้เขาแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับชอปเปอร์ครับ
สวัสดีครับเฟรมครับ สวัสดีครับเซียนนะครับ
สวัสดีครับตีนะครับ
สวัสดีครับปาร์คครับ
สวัสดีครับอั๋นครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
ทั้งหมดนี้นะคะคือหุ้นส่วนร้าน LAX RCA นั่นเองจ้า ซึ่งแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ว่าเขาจะดูหน้าตาดีเท่านั้นนะคะ แต่อาหารเขายังน่ากินมากๆด้วยละค่ะเดี๋ยวเราสามคนเนี่ย <laughs> อดค่ะ เพราะว่าน้องลูกปัดเนี่ยเป็นคนไปชิมมาก่อนเราค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเชิญค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศของร้าน LAX นะคะ ที่พี่บอกมาว่าเจ้าของร้านหล่อมากเลยค่ะ แต่เราจะมาดูกันว่าเจ้าของร้านกับอาหารอะไรแซ่บกว่ากันตามมาเลยค่ะ
LAX ร้านอาหารเอเชียนอเมริกันฟิวชั่นย่าน RCA ที่มีสัญลักษณ์เป็นโมเดลเครื่องบินลำใหญ่ที่ตั้งอยู่บนป้ายร้าน จนใครๆที่ผ่านไปผ่านมา ต้องแวะเข้าไปชมภายในร้านให้ได้สักครั้ง บรรยากาศภายในร้านเหมาะสำหรับใครก็ตามที่อยากมานั่งชิลๆหรืออยากมาผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าจากสิ่งต่างๆ ก็รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน นอกจากความชิลแล้ว ร้าน LAX ยังมาพร้อมกับความแซ่บของ หก ผู้บริหารที่เป็นถึงนายแบบหนุ่มสุดหล่อที่คอยต้อนรับลูกค้าอย่างเป็นกันเอง แต่ของดีของเด็ดยังไม่หมดแค่นี้ สาย healthy ต้องห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะอาหารคลีน อาหารสุขภาพที่ร้านก็เลิศไม่แพ้หนุ่มๆ เพราะทางร้านคัดสรรวัตถุดิบเกรดพรีเมียม พร้อมกับเชฟฝีมือดี ที่คอยปรุงแต่งอาหารคลีน ให้อร่อยน่าทาน จนแทบแยกไม่ออกเลยทีเดียวว่า นี่คืออาหารสุขภาพ
อืมอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
ครับ แต่ไม่หมดแค่นี้นะครับ เรามีเพื่อนอีก สาม คนนะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปเจอแก๊งสามซ่านะครับ เดี๋ยวเจอนะครับ บ๊ายบาย
ทำพาลดี LAX RCA
เอ๊ะทำไมเหลือสามล่ะ
ถ้าเกิดมาหกนะ เราจะไม่เป็นอันทำงานกันเลยไง
เข้าใจได้
เออดังนั้นนะคะต้องขอแนะนำนะคะ สาวสวยด้านนี้เลยค่ะพี่เกสวัสดีค่ะ
พี่เกสวัสดีค่ะ
ทำไม
เป็นเจ้าของร้าน
คือพี่เกเนี่ยเป็นเจ้าของร้านด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญแต่ก่อนเนี่ยผมรู้จักกันมานานมาก เพราะพี่เกทำร้าน Cinderella Wedding Studio ค่ะ
ที่หลายคนเคยได้ยินชื่อกันอยู่แล้ว
ร้านที่ทำชุดแต่งงานให้ดาราทั่วฟ้าเมืองไทย แต่ทำไมจากร้าน wedding ร้านเสื้อผ้าร้านนู้นร้านนี้ทำไมมาเปิดร้านอาหารคะพี่เก
คือตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่อพี่เกพยายามที่จะลดน้ำหนัก
ค่ะ
แล้วพี่ปาเนี่ยก็คือชอบไปทานที่นี่อยู่แล้ว แล้วเผอิญว่าจังหวะได้มีโอกาสในการมาบริหารต่อ ก็เลยมาทำร้านอาหารกันนะคะ
ทำร้านอาหารนะพอเข้าใจ
จ้ะ
แต่หนุ่มๆเหล่านี้
โอ้ทำไมร้านพี่เกถึงได้มีหนุ่มๆหน้าตาน่ารักน่ารัก
คือจริงๆพี่ปาเขารู้จักกับน้องๆอยู่แล้ว แล้วเขาก็มีพื้นฐานเรื่องการทำร้านอาหารมาก่อนเขามีประสบการณ์ก็เลยมาทำด้วยกันค่ะ
อย่างนี้คอนเซปต์ร้านคืออะไรคะน้องๆคะ
คอนเซ็ปต์ร้านนะครับก็เป็นร้านอาหารที่ทุกคนเนี่ยอยากจะสนุกก็มาที่ร้านนี้ เรามีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มต่างๆ เรารวมหมดที่นี่ที่เดียวเลยครับ
แต่เราจะจะเป็นช่วงเวลาค่ะ
ยังไง
ก็คือ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเนี่ยเราจะเป็นพวกอาหารสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็หลังหกโมงเย็นเป็นต้นไปก็สำหรับทำลายสุขภาพแล้ว
สำหรับสำหรับคนที่จะมาผ่อนคลาย
ใช่ครับเรียกว่า
ของอร่อยทั้งหลายก็คือมีจัด
ใช่
ก็โซนร้านเขาอยู่แถว RCA จะไม่ให้ต้อนรับคนได้อย่างไรใช่ไหมล่ะ
ไปแล้วจะไปเจอน้องๆทั้งหกคนที่ร้าน
อยู่อยู่ทุกวันนะครับเจอเพราะว่า
ทุกวันเหรอ
เราก็ดูแลลูกค้าด้วยตัวเองครับ
ไม่ใช่ว่าพอฉันไปถึงร้านเนี่ย
ไม่เจอใครเลยจ้ะไม่เจอใครเลย
เนี่ยอยู่อยู่ในในสต็อกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อยู่แต่ในครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันจะไม่ได้เจอหนุ่มๆเลยคือไม่ใช่ใช่ไหม
เจอ
ทุกคนหกคนก็จะมาบริการลูกค้าด้วยตัวเองทั้งคืนเลย เพราะว่าช่วงช่วงทำสต็อกหรืออะไรเงี้ยเราจะทำก่อนเปิดร้าน
present เลยดีกว่า
วันนี้มีอะไรบ้าง
ครับผมก็ผมแนะนำเป็นเครื่องดื่มก่อนละกันนะครับ ตัวนี้สำหรับบำรุงกล้ามเนื้อครับ เป็นผลไม้ผักผลไม้สกัดเย็นนะครับ ส่วนผสมก็จะมีส้มสับปะรดบีทรูทแอปเปิลแดงครับ
อันนี้สำหรับพี่ตาเลยใช่ไหม
ใช่แนะนำเลยครับ
เออบำรุงกล้ามเนื้อของพี่มีอะไรของพี่มีอะไร
อันนี้สำหรับลดน้ำหนักครับ ใช่ครับนี่จะมีบรอกโคลี่แตงกวาแอปเปิลเขียวแล้วก็มะนาวครับ
หรอดูดีดูดีอ่ะแล้วของพี่บุ๋ม
ก็ สำหรับผมก็จะเป็นเพิ่มพลังงานครับแอปเปิลแล้วก็มะม่วงเสาวรสครับ
ป้อนค่ะ
ครับผมครับ
อร่อยอยู่นะนึกว่าจะกินยากอร่อยนะเนี่ยอร่อยเลยอ่ะ
อันนี้คือทำทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวแม่
แล้วเราก็ยืนถือกัน
อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ฉันทำได้เนี่ยนะ
วางเลยก็ได้
ขอโทษที่ฉันทำได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้แกมีผัวแล้ว
ไม่ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่อ่ะไม่ได้เกิดขึ้นที่ร้านนะที่ร้านอ่ะไม่ได้ว่ามันป้อนขนาดนี้นะ
ไม่ ไม่ไม่น้องเขาไม่ทำ
ทานเองทานเองเอออันนี้เราแกล้งหยอกเขาเล่นๆเฉยๆ
เหลียรีบบอกเชียร์
บอกเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจ
เอาเชียร์พี่เกคะเดี๋ยวจะยืนเหงาเรามาแนะนำเมนูอาหารกันด้วยดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรคะพี่เก
ค่ะ อันนี้จะเป็นสเต็กปลากระพงนะคะ ก็คือมีเห็ดออริจินะคะ แล้วก็มีบรอกโคลีนึ่งนะคะเอ่อแล้วก็เป็นครีมเอ่อมะนาวค่ะ
ปลา
สายปลาย่อยง่าย
ใช่
นี่ดูน่ากินจังเลยอ่ะเนี่ย
อันนี้สลัดไก่ Asian ค่ะ
ด้านบนคืออะไรอะคะที่เป็นขาว
ด้านด้านบนจะเป็นเส้นที่เรามีเอ่อทอดขึ้นมาค่ะ
แล้วก็มาอัน
ๆถัดไปตรงนั้นคืออะไร
เป็น สเต็กเนื้อ ribeye ครับ แล้วก็สูตรเป็นซอสของทางร้านครับผมกินคู่กับสลัดครับ
โอ้รสดีงามมากๆเลยนะคะ
เนื้อที่ร้านเราเนี่ยไม่เหนียวครับลองชิมดูก่อนครับ
อ่ะในเมื่อคุณพูดอย่างนี้นะดิฉันก็ต้องจัดนะ
ครับ
แล้วอะไรสองอันนี้เหมือนเป็นอาหาร อันนี้เหมือนสุขภาพเลยเนาะ
ใช่ครับ
อะไรอะคะ
อันนี้เป็นข้าวผัดครับ superfood
ข้าวผัด
ข้าวผัดธัญธัญพืชค่ะ
เห็นแบบนั้นทานอย่างนั้นได้อิ่มมากเลยเนาะเพราะว่าธัญพืชแน่นมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าสายเนื้อต้องให้แม่บุ๋มของเราแม่บุ๋มเป็นยังไงบ้างทานเนื้อไป น้องเขาบอกว่าทานเข้าไปไม่เหนียวนะครับน่ะ
อืม
อืม
ไม่เหนียวจริงๆ แล้วก็เนี่ยใช้สามสิบทีคือละลายเลย
อืม
นี่คือชิ้นเนื้อดีมากเลยนะเนี่ย
อืมก็เมื่อกี้ขนาดใช้มีดกรีดลงไปนิดเดียว
ปื๊ดเดียวหอม แล้วก็มี น่าจะมีพริกไทยนิดๆอะไรหน่อยๆคือผสมหลากหลายอย่างอยู่นัวๆอยู่ในนั้น
เผ็ดนิดๆนี้หรอ อืม
อ่าแต่รสชาติออกแนวฝรั่งฝรั่ง
อ่าแล้วพี่ปูเป็นไงบ้างคะ
ใครบอกว่าอาหารสุขภาพแล้วรสชาติมันจะไม่อร่อย
อ่าเป็นยังไงฝั่งนั้น
ข้าวผัดธัญพืชนี่รสชาติดีมากกลมกล่อมไม่ต้องปรุงก็อร่อย
หรอ
แล้วกะเพรากุ้งเขา
อืม
รสจัดเหมาะกับคนไทยจริงๆเฮ้ยอาหารถือว่าดีเพราะว่าเครื่องดื่มลองไปก็ดีแล้วนะอาหารดีเลยคุณผู้ชม
ถ้าอย่างนั้นขอลองสเต็กปลานิดนึงน้ำสลัดสองอย่างนี้คือต่างกันยังไงคะเนี่ย
น้ำสลัดอัน
อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นครีมมะนาว
ครีมมะนาวแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นเอ่อสลัดอีกแบบหนึ่งอะค่ะ
ก็คือจิ้มได้สองแบบเลยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ขออนุญาตนี่อ่ะเดี๋ยวลองชิม ชิมแบบว่าธรรมชาติสุดๆเลยนะหมูปลาหนูแน่นมากเลยอ่ะ
อืมรสชาติเป็นไง
เห็ดบางๆอย่างเงี้ยแต่หอมตอนปลิว
เออ
มีสมุนไพรโรยด้านบน คือทานแล้วหอมแบบไม่ต้องปรุงไม่ต้องแบบว่ามีน้ำสลัดเลยคือเพื่อสุขภาพก็ทานได้
ส่วนอันนี้คือ
อันนี้ไก่เอเชียนค่ะ
ไก่เอเชียน
แล้วน้ำที่เป็นน้ำสลัดเราใช้ลูกพลับทำนะคะ
อ๋อเหรอ
ความนัว
น้องเขากอดอกแล้วว่ะแม่
อร่อยไหม
ผู้อันนี้อร่อยมากเลยว่ะ
อืมหันไปบอกน้อง
อร่อยมากเลยค่ะ
สองเสียงจริงด้วย นี่ต้องบอกว่าชมพู่เองก็ชอบฝั่งเมนูสุขภาพนะเพราะว่าดีมากๆเลยใครที่รักสุขภาพไปนั่งร้านนี้เนี่ยก็ได้อีกทางเลือกหนึ่งด้วย
ระหว่างสองอันนี้ผู้เลือกอันไหนให้หนึ่งเมนู
ให้หนูเลือกเหรอช่วงนี้หนูลดความอ้วนไงหนูก็ชอบอันนี้
อ่าข้าวผัดธัญพืช
ใช่แล้วก็ชอบน้ำผลไม้แยกกากเขาดีมาก
ใช่แต่น้ำน้ำผลไม้อร่อยจริงๆลลิตาเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนที่ดูแลสุขภาพอยากได้อาหารย่อยง่ายทานได้ทั้งวันปลาก็ถือว่าเป็นอาหารที่ดีมาก
แต่แม่แนะนำสเต็กเนื้อดีมากใครที่เป็นสายเนื้อเหมือนดิฉันร้านนี้คุณต้องไปนี่ขอใช้คำนี้เลยนะอย่างจานนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
ก็อยู่ราคาที่ประมาณหกร้อยบาทครับ
โอเคนะเนื้อชิ้นใหญ่มาก
เนื้อชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าแม่อยากรู้ราคาวัตถุดิบต้องถามสต็อกนะ
อย่างนั้นเลยเอาละถ้าเช่นนั้นนะถ้าเกิดเราจะไปที่ร้านไปได้ยังไงกี่โมงวันไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปแล้วก็พักเช้าเนี่ย สิบเอ็ดโมงจนถึงหกโมงเย็นก็คือมีอาหารสุขภาพขายแล้วก็อาหารปกติก็มีขายเช่นกันนะครับแล้วก็ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงร้านปิดก็คือดึกๆเลยครับก็ก็ขายเครื่องดื่มทุกชนิดครับแล้วก็มีเครื่องดื่มบุฟเฟ่ด้วยนะครับไปลองดูได้
เข้าไปดูที่เพจร้านได้ไหมคะทางไหนเอ่ย
ได้เลยครับสามารถเข้าไปที่เพจ แล็ก RCA หรือว่า ไลน์ at under at lac underscore RCA ครับ
อืมสามารถสอบถามได้เลย
ไม่มีครับไม่มีก็
เปิดทุกวันไปได้เลยนะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า
อ่ะนะคะหรือว่าถ้าเกิดแบบ delivery มีใช่ไหม
มีอยู่ครับมีอยู่
กำลังคิดโปรเจกต์กันอยู่
เออเพราะว่าบางทีอ่ะไปไม่ไหวเราอยู่แถวนี้
แล้วแล้ว delivery นี่ Grab กับ LINE MAN จะมาส่งเองหรือว่าน้องๆเขาจะไปส่งอะคะ
ไปส่ง
ส่งเองลูกค้าเติมเชื่อ
นั่นน่ะสิเป็นโปรเจกต์ใหม่นะพี่เกถ้าแบบว่าสั่งสั่งครบเท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวน้องๆไปส่งเอง
พี่เกหันไปบอกว่าหาเรื่องให้อีกแล้ว
ตลอดอ่ะเอาเป็นว่าให้พี่เกเชิญชวนไปที่ร้านเลยค่ะ
ค่ะอยากให้ ทุกท่านนะคะได้มาลองทานร้านอาหารที่ LAX RCA ดูนะคะเราจะรู้ว่า เรามีอาหารที่อร่อยจริงๆค่ะ
นะไม่ใช่แค่ว่าเห็นแบบหนุ่มหล่อๆมายืนกันแล้วบอกว่าอุ้ยอาหารจะอร่อยเหรอแต่วันนี้เรารับรองการันตีในรายการสามซ่าพาแซ่บของเราเลยนะคะว่า อร่อยจริงทั้งอาหารตาและอาหารใจค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
และแน่นอนนะคะช่วงหน้ายังไม่หมดค่ะของอร่อยหายากยังมีอยู่อีกหนึ่งอย่างแต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาที่สามซ่าพาแซ่บค่ะ
สักครู่ค่ะ